แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้ก็เขาค้างไว้ อันนี้ก็เอาค้างไว้
ครับ
แล้วก็ทำมันไงอีกที ตึ๊ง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 
เหยียดขาออกข้างนี้ก็เหยียดขาออก เอายังไม่โดนยังไม่โดน
เอ๊ะ เคิวจะลงแล้ว
กราฟิก
ล็อก
เหยียดขา วู้ เอาเอาขามาโดนดิดิ
ไอ้คิวจะลงแล้ว
วู
คิวจะลงแล้ว
วู วู
คิวจะลงแล้วคิวจะลงแล้วคิวจะลงแล้ว
หมดแรง
ก็เราไม่ยังไม่หมดแรงเลย
โอ้ยเอาละ
แล้วก็เอาอันนี้ไว้ แล้วก็ เอาอันนี้ ไว้ เดี๋ยวไปตรงนี้นี่